ว้าว Hey my God, hello, crocodile, yes. Oh my God, hey, hey, yeah, crocodile. Woo. นี่ โอ้ เอ้ย ปลานีโม วู้ย เอ๊ะ เอ้ย โอ้ นี่มาแล้วเจ้าปลานีโม ฮู้ฮู้ A dog, yeah. วู้ฮู้ฮู้ฮู้ ว้าว ไปเลย let's go. มาเลย ไทรเซอราทอปส์ yeah ไทรเซอราทอปส์ โอ้โห yeah ไปเลย let's go. ว้าว คิงคอง โอ้ ว้าว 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 เจ้าคิงคอง ตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลย ใหญ่ไปนู่นแล้ว เรามาปล่อยสัตว์ของเราสู่สนามดีกว่า สู่สวนสัตว์ นี่ เจ้าครอโคไดล์ เจ้าครอโคไดล์ จระเข้ ยูฮู Fish, เย้เฮ้ เอา fish, yeah. วู้ฮู้ Duck เจ้าเป็ดน้อย ไดโนเสาร์ ไดโนซอรัส โอ้ yeah ว้าว โอ้ เจ้าเป็ด Duck, yeah, yeah. ไดโนเสารัส อีกัวน่า เฮ้ โอเคทุกคน วันนี้เราลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย โอ้ เฮ้ บ๊ายบาย